ขอเดชแห่งพระสยามเทวาธิราชผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อำนาจดังปรากฏมาแล้วจงได้ทรงทำลายผู้ที่จะทำลายล้างความเป็นไทยของประเทศอย่าให้เขาสามารถทำลายได้แม้โดยไม่ได้มีเจตจำนงขอพระองค์จงทรงได้คุ้มครองและประทานความเจริญรุ่งเรืองแก่ศิลปกรรมของไทยและศิลปินผู้ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ให้มีชีวิตได้ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองของเขาได้ดังประสงค์โสธิเทินซึ่งเรื่องราวใครทำลายชาติใครรักชาตินั้นหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลได้เคยให้พระทัศนะในเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจโดยแบ่งคนออกเป็น3จำพวกเรียกว่าแทบจะสะท้อนสภาพสังคมในปัจจุบันของไทยได้เป็นอย่างดีจึงจะขอนำมาเล่าไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันฟังแล้วเกิดความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันอย่างสุภาพนะครับ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ เมื่อการเป็นอยู่เช่นนี้จึงน่าจะตั้งปัญหาว่าใครเป็นผู้ทำลายชาติใครรักชาติถ้าจะให้ข้าพเจ้าตอบปัญหานี้เองข้าพเจ้าจะตอบว่าที่จริงคนไทยทั้งหมดรักชาติของตัวผิดกันตรงรักอย่างไรเท่านั้นเองพวกที่หนึ่งสมัยใหม่เข้าใจโดยสุจริตว่าเราจะเจริญได้แต่ต้องเหมือนกับฝรั่งทุกอย่างไปเขาลืมบุคลิกลักษณะของตัวเองอย่างสนิทแน่นเขาเชื่อเอาเป็นจริงเป็นจังว่าบ้านเมืองของเขานั้นไม่เคยมีอะไรดีเป็นแก่นสารมาเลยนอกจากเป็นการดูถูกตัวเองแล้วความรักชาติอันรุนแรงของเขายังอาจสามารถให้เขาฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเขาเสียแล้วดินสอพองทาตัวไปยืนร้องกู่ก้องกลางถนนว่าฉันผิวขาวฉันผิวขาวได้เป็นอย่างดีพวกที่สองได้แก่พวกโลกหยุดพวกนี้รักชาติด้วยไม่ทำอะไรนอกจากออกความเห็นผิดๆถูกๆเท่านั้นและถ้าใครทำอะไรก็คอยแต่ติเตียนและจับผิดจะเป็นด้วยขี้เกียจไม่รู้ไม่เรียนหรือสมองไม่ดีก็รู้ไม่ได้ และพวกที่3มีน้อยที่สุดก็คือพวกรักชาติด้วยวัฒนธรรมของตัวยิ่งได้อ่านยิ่งได้เรียนก็ยิ่งเห็นว่าชาติไทยของเรานี้เจริญรุ่งเรืองมาแล้วอย่างใหญ่หลวงเก่าแก่ไปถึงคู่เคียงกันมากับจีนและเรามีศาสนาที่วิเศษเรามีพงศาวดารว่าเราเลี้ยงตัวเรารอดมาได้ด้วยดีไม่มีอะไรควรจะอายเรามีเหตุผลในขนบธรรมเนียมของเราเราแก้ไขให้เหมาะแก่ยุคแก่สมัยของเราเองโดยไม่ต้องเอาอย่างใครและไม่เสียหลักของไทย เราต้องการอวดแก่โลกว่าเรามีของดีๆไม่ผิดกับท่านทั้งหลายในโลกนี้สิ่งไรของท่านดีฉันจะรับมาสิ่งไรของฉันดีฉันจะรักษาของฉันไว้ และสุดท้ายนี้จริงอยู่โลกสมาคมในบัดนี้เรือบินจะเป็นผู้ทำให้เราต้องอยู่ร่วมบ้านกันในโลกมนุษย์เราจะใจแคบเราจะเป็นคณะชาติหาควรไม่สิ่งที่เราควรเป็นคือส่วนหนึ่งของมนุษยชาติตามคติของยูเนสโกแต่เราต้องมีตัวของเราเองเราต้องรู้เรื่องของเราและเราต้องเรียนเรื่องของผู้อื่นเพื่อจะได้ผ่อนสั้นผ่อนยาวช่วยเหลือกันในเพื่อนมนุษย์ให้โลกนี้กลับเป็นสุขให้สมกับที่เราเรียกตัวเองว่ามนุษยชาติได้นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์